สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าครูมาทำอะไรที่วัด นักเรียนจะเห็นว่าเบื้องหลังครูเนี่ยจะมีพระพุทธรูปอยู่ ตอนนี้ครูอยู่ที่วัดใหญ่อินทารามนะคะวันนี้ก็มาทำบุญตอนเช้าเพื่อที่จะทำสมาธิ นะคะทุกๆคนจะต้องมีสมาธิสติและปัญญาเพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวันการดำเนินชีวิตด้วยสติและปัญญาจะทำให้นักเรียนนั้น เรียนหนังสือเก่งนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะก็ ทำสมาธิก่อนเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนเรื่องจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนจะได้อะไรกลับไปนะคะ ข้อที่1หาหรมของจำนวนนับไม่เกิน3จำนวนข้อที่2หาครนของจำนวนนับไม่เกิน3จำนวนและข้อสุดท้ายเป็นสิ่งสำคัญที่นักเรียนจะได้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของนักเรียนด้วยนั่นก็คือเรื่อง แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหานั่นเองนะคะ เรื่องหรมและครนนี้เราสามารถนำไปใช้กับอะไรได้บ้างนะคะอันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่เราจะได้เรียนนะคะ ในวันนี้ครูก็สอนเรื่องจำนวนเฉพาะนะคะ พิจารณาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับต่อไปนี้คำว่าตัวประกอบคือจำนวนนับที่นำมาหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ2มีจำนวนใดที่มาหาร2ได้ลงตัวบ้างนั่นก็คือ1และ2 3มีจำนวนใดที่มาหาร3ได้ลงตัวบ้าง นั่นคือ1และ3 5มีตัวประกอบคือจำนวนใดมาหาร5ได้ลงตัว นั่นก็คือ1และ5 7มีตัวประกอบคือ1และ7นั่นเอง จากจำนวนดังกล่าวคือ2 3 5 7นั้นแต่ละตัวนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และตัวของมันเองเราจึงกล่าวได้ว่า2 3 5และ7เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะคือ จำนวนนับที่มากกว่า1และมีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1กับจำนวนนับนั้นเรียกว่าจำนวนเฉพาะทำไมถึงบอกว่าเป็นจำนวนนับที่มากกว่า1คะลูก เพราะ1มีตัวประกอบเพียงตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้จำนวนตั้งแต่2ขึ้นไปนะคะ ต่อไปเรามาพิจารณาจำนวนที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้ว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ 17 มีตัวประกอบกี่ตัวนักเรียนจะต้องคิดตามครูด้วยนะคะว่า17มีตัวประกอบกี่ตัว 17 มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และตัวของมันเองเพราะฉะนั้น17เป็นจำนวนเฉพาะ51เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะลูก51มีตัวประกอบกี่ตัว51มี1 37และ51เป็นตัวประกอบเพราะฉะนั้น51ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบมากกว่า2ตัวนั่นเองนะคะ61เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และ61แล้ว91ล่ะลูกไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบมากกว่า2ตัวคือ1 7 13และ91 97เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และ97แล้ว51ล่ะ57ล่ะคะเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะลูกไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบมากกว่า2ตัวคือ1 39และ57นั่นเองแล้ว101ล่ะคะเป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และ101นั่นเองสุดท้าย131เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะเป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และ131นั่นเองนักเรียนต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะและก็หาจำนวนที่มาหารจำนวนนับที่ครูกำหนดมาให้นะคะโดยพื้นฐานแล้วเราก็เอาจำนวนเฉพาะพื้นฐานคือ2 3 5 7นั่นแหละค่ะมาหารดูนะคะต่อไปคำถามชวนคิด1เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เพราะเหตุใด 1ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะ1มีตัวประกอบเพียงตัวเดียวคือ1นั่นเอง ข้อต่อไปมีจำนวนคู่ที่เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ เพราะเหตุใด มีไหมคะลูกมีสิคะคือ2เพราะ2มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และ2นั่นเองนะคะ ต่อไปจำนวนคี่ทุกจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เพราะเหตุใด ไม่เป็นจำนวนเฉพาะทุกจำนวนเช่น9เป็นจำนวนคี่ที่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบมากกว่า2ตัวคือ1 3และ9นั่นเองนะคะอันนี้คือข้อที่นักเรียนจะต้องจำไว้เลยนะคะคำถามชวนคิดนะคะ ต่อไปหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนนับที่กำหนดให้แล้วระบุจำนวนนับนั้นเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในตารางพร้อมแสดงเหตุผล37มีตัวประกอบคือ1และ37เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็น เหตุผลคือ37มีตัวประกอบเพียง2ตัว19มีตัวประกอบคือ1และ19เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็นมีตัวประกอบเพียง2ตัวนั่นคือเหตุผลของมันแล้ว81ล่ะคะมีตัวประกอบคืออะไรบ้างเอ่ย1 1แล้วอะไรคะ3 9 27แล้ว81เพราะฉะนั้น81ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะมีตัวประกอบมากกว่า2ตัวนั่นเอง มาดู49เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็นเพราะ49มีตัวประกอบคือ1 7 49นะคะเพราะมีตัวประกอบมากกว่า2ตัว แล้ว103ล่ะคะ มีอะไรเป็นตัวประกอบ1และ103เพราะฉะนั้น103เป็นจำนวนเฉพาะมีตัวประกอบเพียง2ตัวนั่นเองนะคะ ในเรื่องของจำนวนเฉพาะนี้ก็มีเพียงเท่านี้ง่ายไหมคะลูก แล้วต่อไปเรามาดูตัวประกอบเฉพาะสิมันเป็นยังไง ให้นักเรียนพิจารณาตัวประกอบทั้งหมดของ18มีอะไรบ้างเอ่ย1 2 3 6 9และ18ใน1 2 3 6 9และ18ที่เป็นตัวประกอบของ18นี้มีจำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะลูก พิจารณาหน่อยสิ นั่นก็คือ2และ3นั่นเอง จึงเรียก2และ3ว่าตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะของ18นั่นเองนะคะ กล่าวได้ว่า2และ3เป็นตัวประกอบเฉพาะของ18เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะ นะคะ ก็คือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ง่ายไหมคะลูกไปดู หาตัวประกอบทั้งหมดและตัวประกอบเฉพาะของจำนวนที่กำหนด12มีตัวประกอบทั้งหมดคือ1 2 3 4 6 12แล้ว ตัวประกอบเฉพาะของ12นะลูกมีอะไรบ้างคะ2 3ต่อไป14มีตัวประกอบใดบ้าง มีจำนวนใดเป็นตัวประกอบคะ1 2 7 14จำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะคะ2และ7เป็นตัวประกอบเฉพาะของ14มาดู47ตัวประกอบคือ1และ47เพราะฉะนั้น ตัวประกอบเฉพาะของ47ก็คือ47ต่อไป52มีตัวประกอบคือ1 2 4 13 26 52จำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะคะนั่นก็คือ2และ13เป็นตัวประกอบเฉพาะของ52ไปดู66ตัวประกอบทั้งหมดของ66มีอะไรคะลูก1 2 3 6 11 22 33 66จำนวนใดที่เป็น จำนวนเฉพาะบ้างล่ะ ก็คือ2 3 11มีอีกไหมคะลูกไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น2 3และ11เป็นตัวประกอบเฉพาะของ66นั่นเองเป็นไงคะง่ายไหมคะตัวประกอบเฉพาะง่ายไหมลูก นั่นก็คือนำตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะของจำนวนนับที่กำหนดให้นั่นเองใช่ไหมคะง่ายมากใช่ไหม ต่อไปเรามาดูซิ ใบงานที่2ในวันนี้จำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะใบงานนี้ ง่ายๆนะคะ ในคลิปวิดีโอก็มีคำตอบแล้วนะให้นักเรียนดูด้วยนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้ครูก็นำเสนอเรื่องนี้เพียงเท่านี้ คลิปต่อไปนะคะ ให้เรามาดู เรื่องของการแยกตัวประกอบของจำนวนนับนั่นเองนะคะ